สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผม ก่อนจะกลับไปทำงานที่บ้านไร่ครับ ก็พาพี่พาน้องเลาะออกหาปลาอีกสักวันครับก่อนไป เพื่อจะได้สะสมไปครับผม หมายนี้ก็เป็นหมายห้วยครับ เป็นหมายห้วยหมายคลองธรรมชาติ ก็ขี่รถเลาะมาจากบ้านครับผม มาดูห้วยแถวๆข้างๆบ้านครับ ก็มาเจออยู่ครับ เจอเองอยู่ก็เห็นมีปลาอยู่ พอได้ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะ มีปลาอะไรมั่งครับผม เดี๋ยวไปดูหมายกันก่อนครับผมก่อนจะ หว่านครับผม ไปครับ นี่ครับผม แต่ละหมายครับผม น้ำก็ จะแห้งคล้ายๆกันหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นห้วยเล็ก ห้วยขนาดกลางหรือว่าห้วยลอกใหม่นะครับผม น้ำก็เหลือประมาณนี้ครับผม เพราะช่วงนี้เขายังไม่ได้ปล่อยน้ำ น้ำก็จะแห้งอยู่ ทุกหมายครับผม ทุกห้วย นี่ครับ หมายนี้ครับ วันนี้จะลองเล่นดูครับ จะมีมากขนาดไหน น้อยขนาดไหนก็ต้องมาลุ้นครับผม ครับเหวี่ยงสะสมเก็บไปครับ จะได้เอาไปกินที่ทำงานได้ครับ ทุนกับข้าวไปเยอะครับ โอ้มีปลาวิ่งทู่ๆเหมือนกันครับผม อาจจะหลงเหลืออยู่มั่งครับผม ไม่มากก็น้อยครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันครับ ว่าหมายแบบนี้จะมีตัว ให้มั่งหรือเปล่าครับผม จะมากจะน้อยเป็นปลาอะไรมั่ง เดี๋ยวเราไปลองหว่านกันดูครับผม ไปเลยครับ ไปครับผม เดี๋ยวผมจะไล่ฝั่งนี้ครับ มาจนมุมฝั่งอันเนี้ย ฝั่งนี้มันจะเป็นฝายครับ มันจะเป็นฝายกั้นอยู่ จะไล่จากตื้นๆนี่ก่อน ให้ปลามาชนมุมแถวนี้ครับผม มันน่าจะมีตัวมั่งครับ ไปเลยครับผม นี่ครับ กิ้งไปหวานแล้วครับตั้งแรกครับ เดี๋ยวผมจะไล่มาเรื่อยครับ หวานไล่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 มานี่ครับผม ให้มันจนมุมโน่นเลยครับ เดี๋ยวลองดูครับ จะมีตัวหรือไม่มีเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม เดี๋ยวไปลุ้นตั้งนี้นะครับผมตั้งแรก เดี๋ยวลองดูครับผม โอ้โห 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 ได้เรื่องครับผม นี่ครับ ได้เรื่องเลยครับตั้งแรก ปลาขาวครับ ปลาขาวเพียบเลยครับผม ไปครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆเลยครับผม เดี๋ยวรวบรวมให้ดูทีเดียวเลยครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะเรา จะหว่านไล่ไล่ไปเลยครับผมแล้วจะแกะรวบรวมให้ดู ช่วงท้ายคลิปทีเดียวเลยครับผม เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยครับผม ไล่หวานไปเรื่อยๆครับ เป็นยังไงครับตั้งนี้ครับผม โอ้โห โลมเยอะครับ โลมเหมือนกันทุกที่ครับผมจะไปหมายไหนก็มีแต่โลม ครับพอได้ครับผม ครับ ไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวหวาดไปเรื่อยๆเลย ตังนี้ก็พอได้เหมือนกันนะครับ ขยับไปเรื่อยๆครับผมเอาให้มันชนมุมไปเลยครับ เป็นไงเป็นกันครับผมลองดูครับ ดึงเลยครับผม ตั้งแรกก็พอได้ครับผมตั้งตั้งสองจะน้อยหน่อย ตั้งสองไม่ค่อยติดครับ โอ้ เม็ดอะไรที่ตีนแหครับผม ปลาใหญ่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับมาลุ้น เหมือนเป็นเม็ดเหมือนปลาใหญ่โดน จะหลุดหรือเปล่าไม่รู้ครับ ไม่ชนแล้วครับมากิ้งตึ๊ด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 ครับเหมือนจะอยู่ครับ พอดึงมาทีเหมือนไม่ดิ้นเลยครับเหมือนเงียบๆไปเลย เงียบไปเลยครับ สงสัยไม่ไม่ไม่ได้ครับ โอ้โห ไม่ติดครับไม่ติด น่าจะเป็นปลารุ่นๆครับไม่ปลาคาล่อปลาอะไรสักอย่างครับผม เม็ด ฟู่ครับช่วงดึงใหม่ๆครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไล่ไปเรื่อยๆครับไล่ชนมุมครับ หยิบไปเรื่อยๆครับ เอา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  ไล่ปลาก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับผม เพราะลมลมมันลึกครับ ไล่ไปเรื่อยครับ ปลาไม่หมดแรงคนก็หมดแรงครับ ติดหรือเปล่าครับตั้งนี้ครับเงียบจังเลยครับ ตัวสองตัวครับ เก็บไปเรื่อยๆครับผม มาครับไล่จนมุมแล้วครับผม มุมนี้มีท่อครับมีท่ออยู่ในน้ำท่อเล็กๆเดี๋ยวหว่านครอบท่อเลยครับ ลองดูครับ โอ้โห เกือบไม่บานครับผม เหวี่ยงหลบกิ่งไม้ด้วยครับ จะหลบเข้ามาในท่อหรือเปล่าครับป่า ติดหรือเปล่าครับ เหไม่ใหญ่เหบานไม่ใหญ่ด้วยครับ วิจะไม่บานเลย หลบกิ่งไม้ มีตัวหรือเปล่าครับ ปลากระดีครับปลากระดีครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ปลากระดี มีตัวไหมมีตัวไหมครับ แหนบานหน่อยเดียวครับ แหนบานหน่อยเดียว จะติดให้มั้งหรือเปล่า ก็ยังพอได้ครับผม นี่ครับ พอติดครับ นี่ครับ พอได้อยู่ครับ โอ้โหเหนื่อยเลยครับ ไล่ปลาในโลมครับ เลาะเลาะเลาะมาเรื่อยเหนื่อย หมายนี้เหนื่อยนะดูลมมันเยอะครับลมประมาณนี้เลยครับ ทุกหมายครับ จะเป็นหมายไหนสังเกตดูช่วงน้ำแห้งๆจะลมทางนั้นเลยครับ แต่ก็ยังพอได้ตัวครับผม เดี๋ยวผมจะหาเลาะกลับไปหว่านไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็เอามาดู ให้พี่น้องดูช่วงท้ายเลยครับผมว่า วันนี้จะได้ ไป ใส่เกลือเอาไปกินที่ทำงาน จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวรอดูช่วงท้ายเลยครับผม ไปครับขออนุญาตไปหว่านเลาะไปเรื่อยๆกันครับผม พอแล้วครับผมวันนี้ โอ้โหหมายนี้ครับยอมเลยครับ เดินไปเดินกลับรอบเดียวโหเหนื่อยน่าดูครับลมเยอะ ปลาก็ไม่ค่อยติดครับช่วงลมๆปลาลมๆปลามันจะคุดหมดเวลาเราหว่านไป สาวมาเนี่ยครับผม ปลามันจะคุดครับไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ก็ยังพอได้ครับผมยังได้เพิ่มครับ ยังได้ไปใส่เกลือเพิ่มไปทำงานครับผม นี่ครับ ผลงานที่ได้วันนี้ครับผม ก็คงจะได้โลกว่าๆครับ วันนี้ดีหน่อยครับแกะง่ายหน่อย เพราะว่าวันนี้ไม่เจอปลาขยงเลยครับปลาขยงไม่มีเลยสักตัวครับส่วนใหญ่ก็เป็นปลาขาวปลากระมังครับ นี่ครับ พอได้ใส่เกลือเพิ่มครับผม น่าจะดูได้หลายวันครับ ประหยัดกับข้าวอีกหลายวัน ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ผมก็ต้องกลับไปทำงานเลยครับผม ก็จะได้ทำคลิปก็อีก อีกหลายวันครับน่าจะเป็นครึ่งเดือนครับ เขาวิกวิกนึงผมก็จะกลับบ้านมาทีนึง ช่วงนี้สงกรานต์ก็ได้มาหยุดสองวันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กลับไปครับ ไปสองวันสามวันครับผม ยังไงก็ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมวันนี้สวัสดีครับ